รีวิวบ้านพร้อมที่ดิน 152 ตารางวา ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย บ้านหลังนี้ตั้งอยู่หน้าถนนใหญ่ ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่น ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเพียง 50 เมตรเท่านั้นค่ะ บ้านนี้ตั้งอยู่หน้าถนน 4-6 เลน ทางเข้าออกสะดวกสบาย ที่ดินหน้าถนนเนี่ยราคาขึ้นตลอดเลยนะคะ ถัดจากบ้านไปเพียง 50 เมตร ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นตั้งอยู่ ติดจากเซเว่นก็จะเป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านกองนาง ติดจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก็จะเป็นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกองนาง บ้านนี้ตั้งอยู่บนทำเลทอง ติดสถานที่สำคัญมากมาย โอกาสพัฒนามีอีกเพียบ การเดินทางสะดวกสบาย เหมาะแก่การพักอาศัยและลงทุนค่ะ